เอาเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็ผมก็จารย์หนูกันจนนะครับในช่องทุบโต๊ะโป๊ะเชะกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาสานต่อนะคลิปที่แล้วที่พูดเปรยๆไว้ท้ายคลิปนะครับว่าเราจะโยกมาคุมทางฝั่งดำได้บ้างหรือไม่นะครับผมก็ได้นะครับได้นะครับแต่เราจะคุมได้ห้าคู่เท่านั้นนะครับห้าคู่นะน้อยกว่าคุมแดงนะครับผมงงไหมคุมแดงคือคุมสีนะครับคุมดำนะก็คือคุมสีนะครับแล้วคุมคู่ก็คือจับคู่เนี่ยคู่แดงมันจะน้อยกว่าแต่เราจะเน้นทดแทนด้วยการหยอดเลขแดงนั้นๆเอานะครับเลขแดงนั้นๆเอาเด้อ โอเคออกหกไปครับดำมา ต้องรีบใส่นะครับเตรียมเซตเตรียมเซตเตรียมเซตดีๆฮะเดี๋ยวไม่ทันนะ โอเค ก็อย่าลืมนะครับใส่จับคู่เท่าไหร่ให้คูณเก้านะครับเพื่อที่จะมาใส่สีตรงข้ามนะครับผม จบตาโอเคมาหยอดไปก่อนนะครับหยอดไปก่อนนะจ๊ะที่ดำเลย สองหมื่นเจ็ดพัน ก่อนเลยนะครับแล้วก็คุมนะครับเอาเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็คู่นี้โอ้เกินครับเกิน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะฮะหนึ่ง สอง สามโอเคได้ห้าคู่นะครับแล้วเราจะหยอดเลขอะไรกันไปสักนิดนึงเอาเป็น อันนี้แล้วกันสักพันห้าเป็นเจ็ดสักพันห้านะแล้วก็สามสองสักพันห้าทันไหม อืมทันอยู่นะครับทันอยู่นะฮะโอเคก็จะเว้นไว้ทั้งหมดหนึ่งเลขนะครับสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขนะครับโอเคเท่ากัน เบ็ดสี่หมื่นห้าเท่ากันเป๊ะเลย เท่าคลิปที่แล้วเป๊ะเลยแค่โยกฝั่งสีเท่านั้นครับโยกฝั่งสีเท่านั้นออกเป็นลายออกเป็นสีออกเป็นดำครับออกเป็นดำอย่างนี้อย่างที่บอกครับไม่มีปัญหานะฮะ ออกเป็นดำเมื่อไหร่ก็ได้ครับออกเป็นดำเมื่อไหร่ก็ได้ออกเป็นแดงก็ต้องมาลุ้นเลขกันหน่อยล่ะ ออกเป็นแดงก็ต้องมาลุ้นเลขกันนิดนึงฮะอ่ะโอเคเข้ามาครับ เราจะใส่ให้เข้าสักสามตาก็พอแล้วนะฮะสักสามตาก็พอแล้วนะฮะ โอเค ดูสถิติกันนิดนึงนะดำแดงนะฮะตอนนี้แดงหนาเชีย แดงหนาเชียถ้าเล่นสูตรก่อนหน้านี้คือเข้ารัวๆเลยนะฮะดำจะกลับมาไหมนะ ดำมีสอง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  โอเคตานี้ลองดำไปอีกสักหนึ่งละกัน โอเคถ้าลงแดงก็ลงเลขที่เราดักไว้แค่นั้นแหละฮะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตาที่สองว่าไงตาที่สองว่าไง อย่างที่บอกนะครับรูเล็ตมันมีหลายสูตรนะครับสามารถพลิกแพลงได้หลากหลายนะฮะ พลิกแพลงได้หลากหลายมาดูกันดอกนี้ครับเราจะ เป็นสิบเจ็ดโอเคอย่างนี้นิ่มครับอย่างนี้นิ่มฮะเราจะเป็นคนที่ดวงซวยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนที่ดวงซวยก็คือคนที่ คนที่ครอบคลุมเลขขนาดนี้แล้วยังไปลงเจ็ดเลขที่กูไม่ใส่นั่นแหละฮะ คือมึงซวยนะครับคือมึงซวยนะครับซวยสวยสวยเลยนะทีเดียวเชียวเลยโอเค เข้าไปส่องตาติดตาดีพักดูก่อนแล้วกันนะไม่รีบครับ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เสียววาร์ปเสียววาร์ปอยู่เสียววาร์ปเสียววาร์ป รูเล็ตเนี่ยถ้าใครยังไม่แบบยังไม่เซียนเท่าไหร่ก็ให้แนะนำมาลองคลิกดูก็ได้นะว่าเราหยอดตรงไหนมันจะคุมอะไรบ้างนะมันจะ เห็นได้หมดเลยว่ามันคุมอะไรบ้างนะถ้าอยากใส่แถวเดียวใส่ยังไงก็ใส่ตรงนี้นะครับใส่บน ใส่บนตรงนี้มันก็จะเป็นคุมสามเลขคุมสามเลขคุมสามเลขอย่างนี้อ่ะ ถ้าจะใส่หกก็ใส่ตรงนี้ครับใส่ตรงนี้บางเว็บบางเว็บนะครับที่ไม่ใช่ aesexy Casino เนี่ยเขาใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ระหว่างหนึ่งกับสี่ตรงมุมล่างเนี่ย ไม่ใช่ระหว่างสามกับหกเหมือน aesexy นะฮะ อันนี้เอาเวลายี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าเขาดำมารัวๆว่ะเฮ้ย ดำมารัวๆดำมารัวๆได้เสียอยู่ได้เสียอยู่ ส่วนใหญ่อันที่ยังจานยังไม่ค่อยเล่นก็คือพวกอ่า เลขหนึ่งถึงสิบแปดคู่อะไรเงี้ยขี้นะครับสิบเก้าถึงสามสิบหกเงี้ยยังยังหาสูตรที่ว่าโอเคโอเคไม่ได้นะครับโอเคโอเคไม่ได้นะครับกับปรับเบ็ดอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่จานก็จะไปดูของฝรั่งนะครับของฝรั่งนะครับผมแล้วก็เอามาถ่ายทอดนะฮะให้ เอฟ ซี นะฮะได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเราเว้นเป็นตาหนึ่งเนี่ยตานี้ ตามไปดูแล้วกันครับเผื่อเสียวๆเอาให้ได้เสียวนิดนึง เอาให้ได้เสียวนิดนึงตานี้เข้าพอแล้วนะ <laughs> ตานี้เข้าเราพอแล้วนะครับเราพอแล้วนะฮะ มา เอาสามตาพอนะคลิปนี้สามตาพอฮะโยกมาคุมทางดำแล้ว คุมแบบนี้แล้วอาตาเท่ากันเป๊ะๆเราจะซวยหรือไม่ฮะคลิปนี้ <laughs> ไม่น่าไม่น่าโอกาสตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากำตังไว้ในมือออกสามสิบสองรอดไหมรอดโอ้โหคุมสามสิบสองไว้พอดีเลยวัยรุ่น <laughs> นี่ไงพันห้าที่เรายอดคุมไว้เนี่ยคุมถูกเลขนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าคุมถูกเลขนะถ้าเราหนีไปคุมสามสี่หรือสามหกแตกไปแล้วเออเรียกได้ว่ายังพอมีดวงอยู่กับเขาบ้างเออ ยังพอมีดวงอยู่กับเขาบ้างนะอ่ะ โอเคครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็เข้าไปสามตานะการคุมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับนี่ฮะวางให้ดูนะฮะก็คุมให้มันเหลือเจ็ดเลขครับแดงที่คุมเป็นคู่ไม่ได้แล้วก็แยกพันห้าออกมาแยกกระจายคุมเอาอาจจะไม่คุมเลขนี้ก็ได้อาจจะไม่คุมเจ็ดไม่คุมสามสิบสองก็ได้ไปคุมสามคุมสามสิบหก สามสี่อะไรอย่างนี้แล้วแต่นะแต่อย่าลืมเราใส่เนี่ยไอ้จับคู่ตรงเนี้ยเท่าไหร่คูณเก้านะครับแล้วก็เอามาใส่สีฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเองแค่นั้นเอง โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาทดลองให้ดูแล้วมาโยกใส่อีกฝั่งได้หรือเปล่านะครับผมหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าในต้องช่องทุบโต๊ะโป๊ะเช่ะจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า